สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวอสกหทุกท่านเลย สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาในยามดึก เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสาร คลิปสั้นคลิปยาวของเราเสมอๆ เข้ามาแล้ววันนี้ประเด็นเกี่ยวกับทาง ครอบครัวหรรษานะคะ ครอบครัวของกันตะถาวร ซึ่งมันก็มีข่าวนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะ มีได้เห็นมาหลายวันแล้วแหละมีคนปั่นกระแสแล้วก็มีคนได้แจ้งข้อมูลบางอย่างเข้ามา ว่าคุณพลอยอัยดากันตะถาวรได้หนีไปแล้ว เพื่อนๆคิดเห็นในประเด็นนี้อย่างไร อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะมีคนปูดข่าวออกมาว่าคุณพลอยอัยดาภรรยาของบอสกัน คือเป็นแม่ข่ายพันล้านเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นความใหญ่ของพลอยอัยดาก็น่าจะไม่แพ้สามีนะ ถึงแม้ว่าจะได้ลาไปสักระยะหนึ่งไปมี น้องนะคะไปคลอดแล้วก็กลับมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณพลอยอัยดาเนี่ยมีความเก่งกาจในการหาลูกทีมแล้วก็มีลูกทีมเป็นจำนวนมาก ดังนั้นคือไม่แปลกเลยที่ทำให้สองสามีภรรยาคู่นี้มีความเวอร์วังอลังการ คือทุกวันนี้คุณทราบไหมคะว่ามีคนขุดคลิป ของสองสามีภรรยาในความเวอร์วังอลังการ คือทุกอย่างจะต้องมีการบอกราคา จะต้องขึ้นอยู่กับเป็นของที่มัน limited ของที่ หาไม่ได้ในที่อื่น หรือว่าผลไม้ก็จะต้องรับประทานผลไม้นอกเพียงอย่างเดียว บอกเป็นราคาด้วยว่าราคากี่หมื่นกี่แสนว่ากันไป ขนมชิ้นละสองล้านแปด กระเป๋า ทุกอย่างเป็นของที่พิเศษมากกว่าคนอื่น มันก็เลยทำให้คนมีความเกลียดหรือว่าซ้ำเติมมากในปัจจุบันนี้มากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำนะ คือจะบอกว่าเป็นความอิจฉามันก็คงไม่ใช่หรอก เพราะว่านี่ก็ได้ผ่านสายตาเหมือนกันว่า เอ๊ะทุกคลิปทำไมเขาจะต้องเล่นในคอนเทนต์ลักษณะแบบเนี้ย คือถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มันเป็นบางอย่าง มันก็ไม่แปลกหรอก เพราะตามวิถีชีวิตของคนรวยก็คงจะมีบ้างในการอวด แต่ว่าจากที่เราเห็น ในสังคมนะคะ บางครอบครัวที่เขาเป็นไฮโซจริงๆเนี่ย ไม่มีใครเขาทำวิถีลักษณะแบบนี้นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นธุรกิจหมื่นล้านเป็นทายาทเจ้าสัวอะไร ก็ไม่มีใครเขากล้าทำแบบนี้นะ ถึงแม้ว่าโอเคเขาจะมีชีวิตที่อยู่บ้านแบบหลังแบบเป็นคฤหาสน์เป็นปราสาทอะไรก็ตาม คือให้มันพอกรุบกริบมันก็จะดูเนียนมากกว่านี้ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะ เต็มไปด้วยการโอ้อวดอ่ะมันก็เลยทำให้มีทุกวันนี้เพื่อนๆคิดเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะนี้บอกด้วยความสัตย์จริงเลยว่าเราไม่ได้เคยคิดอิจฉาอะไรเขาแต่ว่าคลิปที่มันขุดออกมามันเลยทำให้ทุกคนมีแนวโน้มไปในทางเดียวกันว่าเฮ้ยมันเวอร์วังอลังการจริงๆอ่ะแล้วเป็นทั้งสามีเป็นทั้งภรรยาเลยนะไม่ได้ไปดูคลิปหนึ่งเมื่อวานนี้ท่านได้ว่าเราไม่ได้เต็มใจที่จะเข้าไปดูนะแต่ว่าพอเราเลื่อนฟีดอะนะ มันก็จะมีคนตัดคลิปเนี่ยมาลงก็คือเป็นคลิปล่าสุดแต่มี่ดูไม่ได้จบนะก็คือพอเปิดหัวมาก็รู้เลยว่าเขาพูดอะไรเพราะว่าในคลิปมันก็จะมีการโชว์ถึงชั้นวางรองเท้าเขาก็จะทำเหมือนเขาหารองเท้าแล้วเขาก็จะขุดขึ้นมาหนีบขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยสองคู่เนี้ยก็คือแสนกว่าบาทแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยเหมือนกับ เนี่ยไม่ค่อยได้ใส่เลยอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นมี่ก็เลื่อนผ่านเลยเพราะเราไม่ได้มีความสนใจแต่ว่าคือมันเนี่ยมันมันเป็นคอนเทนต์ที่เราเห็นเป็นหลักจากสามีภรรยาคู่นี้เราก็เลยไม่แปลกใจนะคะที่ทุกวันนี้มีแบบนี้ เราไปดูกันที่เนื้อข่าวนะคะลือสะพัดพลอยอัยดาภรรยาบอสกันหอบเงินหนีต่างประเทศแต่ว่าตม.มีการเข้าไปเช็คข้อมูลแล้วไม่พบประวัติการเดินทางเป็นข่าวของวันที่ สิบเก้า ตุลาคมในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ลือสะพัดนะคะเพจดังได้ปูดข่าวของคุณอัยดาหรือว่าคุณพลอยภรรยาของบอสกัน TheIcon ได้หอบเงินหนีไปต่างประเทศเรียบร้อยแล้วทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์นะโอ้ทิ้งสามีได้อย่างไรแต่บางคนก็มีการพูดด้วยว่าเออมันก็น่าเห็นใจเขาอะนะว่าถ้าเข้าไปในคุกทั้งคู่แล้วเราจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นก็คงไม่แปลกที่ตัวภรรยานั้นจะหอบทรัพย์สินหนีไปก่อนบางคนก็บอกอ้าวแล้วทิ้งลูกเหรอแต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะเขาก็หนีไปก่อนไงเสร็จแล้วเดี๋ยวก็อาจจะให้ญาติเนี่ยพาลูกไปหรืออะไรยังไงแต่ว่าณตอนนี้ก็คืออาจจะต้องเอาตัวรอดก่อนไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก็จะเข้าคุกโอ้โหพอเราอ่านความคิดเห็นพวกนี้แล้วก็รู้สึกสะท้อนใจนะคือแทนที่ว่าคุณจะเห็นใจเหยื่อแต่กลับกลายเป็นว่าคุณไปเห็นใจดาราอันนี้ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นจากกรณีของ The Icon Group กลายเป็นคดีดังที่มีผู้เสียหายเป็นจำนวนมากและ สิบแปด บอส The Icon ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นดาราดังคนในวงการบันเทิงแล้วก็มีชื่อเสียงเป็นจำนวนมากได้ถูกตำรวจจับกุมในข้อหาของการฉ้อโกงประชาชนรวมทั้งพรบคอมพิวเตอร์ตลอดจนการนำตัวมาสอบปากคำในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพิธีกรหนุ่มชื่อดังคุณกันกันตะถาวรร่วมด้วย หลังจากที่เกิดเหตุดังกล่าว พลอย หรือว่าอัยดากันตะถาวร ภรรยาของกันกันตะถาวร ได้เคลื่อนไหวโดยการปิดคอมเมนต์การแสดงความคิดเห็นในอินสตาแกรมของเธอ ไม่ให้คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นได้แล้ว และยังคงเงียบไม่มีการอัปเดตเรื่องราวใดๆ จนกระทั่งเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบแปด ตุลาคม คุณตะนารากรติยายน ผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้โพสต์ เฟซบุ๊ก โดยระบุว่ามีสายรายงานว่าตั้งแต่กันกันตะถาวรได้ถูกจับกุม คุณพลอยภรรยาของคุณกันหมกตัวอยู่แต่ในที่พัก แม้กระทั่งคนสนิทไปติดต่อไปหาก็ไม่ออกมาพบใครเลย รู้อย่างนี้เป็นห่วงหมาชิบะหลายตัวของทางคุณกันกับคุณพลอย กันนั้นเขารักหมาชิบะของเขามาก หมามันจะรู้ไหมเนาะว่าเจ้านายที่เคยกอดหายไปไหน จะมีใครคอยดูแลหมาเหล่านี้บ้างไหมเนาะที่เราติดตามกันก็เพราะว่าเราชอบหมาของเขานี่แหละ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมเพจดาวแปดแฉกชื่อดัง มีผู้ติดตามมากกว่า สี่จุดหนึ่ง แสนคนได้โพสต์ข้อความระบุว่าสภาโซเชียลเมียของกันได้หอบเงินหนีออกนอกประเทศไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาในวันเดียวกันทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง สั่งด่านทั่วประเทศจับตาเฝ้าระวัง คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับ TheIcon Group เดินทางออกไปนอกประเทศ จากการตรวจสอบยังไม่พบรายชื่อคุณพลอยอัยดาภรรยาของบอสดาราดังได้เดินทางออกไปนอกประเทศ ภายหลังมีการจับกุม สิบแปด บอส TheIcon ซึ่งหนึ่งในคนดังที่มีหลายคนได้พยายามที่จะจับตา ก็คือภรรยาของคุณกันกันตะถาวรว่าปัจจุบันนี้อยู่ที่ไหนทำไมถึงได้เงียบผิดปกติทำให้สังคมได้เกิดความสงสัยว่าเป็นการหยุดความเคลื่อนไหว หรือว่าเป็นการหลบหนีออกไปนอกประเทศเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากก่อนหน้านี้บอสดาราคนดังกล่าวได้ไปเบิกเงินจำนวน หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ก่อนที่จะถูกออกหมายจับ จึงทำให้เกิดข้อสังเกตและข้อสงสัยต่างๆตามมา ล่าสุดทางทีมข่าวช่องสามตรวจสอบกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพบว่าได้มีการสั่งการให้ทุกด่านทั่วประเทศไทยเฝ้าระวัง ทั้งสนามบินและด่านชายแดน เนื่องจากบุคคลดังกล่าวเป็นบุคคลเฝ้าระวัง ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการออกหมายจับ แต่หากพบตัวขอให้มีการรายงานไปยังผู้บังคับบัญชา หากพบว่าบุคคลเฝ้าระวังและบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับ TheIcon Group เดินทางออกนอกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นไปตามช่องทางธรรมชาติ แต่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของด่านด่านนั้น ก็จะต้องรับผิดชอบทั้งทางวินัยและทางอาญา โดยให้มีการประสานงานกับทางฝ่ายปกครอง ทหาร ตำรวจ ร่วมกันเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เพื่อไม่ให้เกิดข้อครหาตามมาว่ามีการปล่อยให้ผู้ต้องหา นั้นได้เดินทางเล็ดลอดออกไปนอกประเทศ ส่วนการเช็คตรวจข้อมูลของประชาชน ที่มีการเดินทางเข้าออกประเทศไทยยังไม่พบหรือว่าปรากฏชื่อของบุคคลดังกล่าว เดินทางออกไปนอกประเทศไทยแต่อย่างใด ต่อมาไปดูอีกข่าวหนึ่งที่มีความเกี่ยวพันกัน ขอทานสะเทือนสวรรค์ ย้อนฟังบอสพอลเล่นบทเทวดาติดต่อมาอยากช่วยเนรมิตเงินให้ย้ำว่าโอกาสมาแล้ว ให้รีบคว้า โอ้นี่ถือว่าสะท้อนใจนะคะว่า ประชาชนคนไทยมันมีความงมงายได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอมาดูกันนะคะว่าเทวดาช่วยเนรมิตหรือว่าอะไรดลจิตดลใจให้ผู้มีชื่อเสียงเหล่านี้ได้เดินเข้าสู่ห้องขัง เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมเรื่องราวของธุรกิจเครือข่าย TheIcon ได้กลายมาเป็นประเด็นที่สังคมนั้นจับตามองในทุกประเด็น เพราะไม่เพียงแต่ข้อกล่าวหาฉ้อโกงที่ตำรวจได้ออกหมายจับ สิบแปด บอส ซึ่งมีดาราดังระดับประเทศอยู่คับคั่งไม่ว่าจะเป็นอดีตนักการเมืองอย่างบอสแซม หรือว่าบอสกัน บอสมิน และก็ยังมีการขยายประเด็นออกไปหลังจากที่ตำรวจได้ตรวจสอบมือถือของบอสพอลผู้ก่อตั้ง TheIcon แล้วปรากฏว่ามีการพบคลิปเสียงที่เจ้าตัวได้อัดเอาไว้เป็นจำนวนมาก โดยมีการอ้างว่าเป็นคลิปเสียงที่เหล่าเทวดานักร้องได้มารีดไถเงิน อย่างไรก็ตามสื่อมติชนออนไลน์ได้ไปสืบค้นข้อมูล พบว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บอสพอลได้โพสต์คลิปเสียงใน เฟซบุ๊ก ของตัวเอง โดยตั้งหัวข้อเอาไว้ว่าเทวดากับขอทาน มีความยาวคลิปประมาณ สี่จุดสี่ห้า นาที ซึ่งมีเนื้อหาใจความว่า มีขอทานคนหนึ่งอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ ที่มีขอทานอยู่มากมาย วันวันหนึ่งเขาต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการขอทาน กว่าจะได้เงินมาสักบาท ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาก็เป็นขอทานที่ขยันและตั้งใจ โดยการออกไปขอทานทุกวันทุกวัน จนวันหนึ่งด้วยความมานะพยายามของเขาทำให้เทวดาประจำเมืองใจอ่อน เห็นแล้วสงสาร อยากจะช่วยก็เลยแปลงร่าง เป็นคนแล้วก็เดินมาหาขอทานคนนี้ แล้วก็พูดกับขอทานว่า ข้ามองเจ้ามานานแล้ว เห็นว่าเจ้านั้นยากจน แล้วก็เป็นคนที่ขยันทำมาหากิน เป็นขอทานที่ดี วันนี้ข้าจะเนรมิตเงินให้กับเจ้าหนึ่งหมื่นบาทก่อนก็แล้วกัน ขอทานก็เลยงง เลยถามว่าจริงไหม ให้จริงหรือ เทวดาก็กล่าวว่า ข้าเป็นเทวดาประจำเมืองนะ เนรมิตให้เท่าไหร่ก็ได้ จะให้จริงๆ แต่ถามก่อนว่าจะเอาเงินไปทำอะไร ขอทานตอบว่าจะเอาเงินไปซื้อโทรศัพท์ เพื่อโทรไปถามเพื่อนๆว่า ตรงไหนไปขอทานแล้วจะได้เงินดีๆ จะได้รู้ถึงแหล่งขอทาน จะได้ไปนั่งถูกที่ เทวดาถอนใจหนึ่งหมื่นก็คงจะไม่พอ ความคิดของเจ้าอาจจะต้องใช้เงินที่มากกว่านี้ งั้นให้เจ้าเลยไปหนึ่งแสนบาท ขอทานนั้นตื่นเต้นมาก แสดงว่าคำตอบแรกนั้นน่าจะถูกใจเทวดา เลยรีบตอบไปว่าหนึ่งแสนบาทที่ได้มานั้นจะเอาไปซื้อมอเตอร์ไซค์ จะได้ขับขี่ไปได้ไกลมากขึ้น จะได้ขับขี่ไปได้ไกลขึ้นไป จะได้ไปขอทานในโซนที่มันกว้างขวางมากขึ้น เป็นอุปกรณ์ในการขอทานที่ชั้นเยี่ยม เทวดาก็มองว่าสงสัยจะน้อยไปอีก งั้นก็ให้ไปเลยสิบล้านบาท ขอทานรีบตอบว่าจะเอาเงินสิบล้านบาทนั้นไปลงทุนแจกเพื่อนๆขอทานของข้า แจกแล้วก็ขอให้ออกจากเมืองไปเลย ให้คนละหนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นบาทแล้วไล่ออกจากเมืองนี้ไป เพื่อที่ข้าจะได้เป็นขอทานเพียงคนเดียวในเมือง ทุกคนจะได้มาให้ทานกับข้าเพียงคนเดียว เทวดาได้ยินแล้วรู้สึกเพลียมาก เพราะคิดว่าคงเปลี่ยนขอทานคนนี้ที่เป็นขอทานโดยสันดานไม่ได้ ไม่สามารถจะช่วยได้จริงๆ เลยบอกว่าคนเราที่จนจริงๆไม่ใช่เพราะเวลาหรือว่าโอกาส แต่สาเหตุหลักนั้นก็คือเป็นคนจนความคิด ไม่คิดที่จะเป็นอย่างอื่นนอกจากขอทาน ฉะนั้นหากมีเทวดามาให้โอกาส ให้รีบคว้าเอาไว้ แล้วรีบเปลี่ยนแปลงตัวเอง โอ้โห อันนี้คือเข้าทาง TheIcon เลย คือกำลังจะบอกว่า สิบแปด บอสทั้งหลายเนี่ย เอาโอกาสมาให้ประชาชนคนไทยแล้ว ถ้าคุณไม่โง่จริงๆ ก็คงจะต้องรีบคว้าโอกาสอันนี้เอาไว้ ถ้าคุณไม่คว้าโอกาสอันนี้เอาไว้ คุณก็จะกลายเป็นคนที่เป็นคนจนความคิด เป็นคนที่จนอยู่ตลอดปีตลอดชาติ แล้วเป็นยังไงกันบ้าง บทเรียนอันนี้มันทำให้เทวดานั้นไปอยู่ที่ห้องขังจริงหรือไม่ เพื่อนๆคิดว่าไอ้นิทานที่มันดูปยออันเนี้ย คุณมีความคิดเห็นอย่างไร สำหรับนิยายของบอสพอลนะคะ ทุกๆคลิปเลยที่มีการขุดขึ้นมาของบอสพอลเนี่ย คือเราฟังแล้วรู้สึกสะอิดสะเอียนนะ มันค่อนข้างที่จะดราม่าตั้งแต่ไออยากกินส้ม อยากกินส้มแม่ อยากกินส้มอะไรเงี้ย มันทำให้เรามีความรู้สึกว่า เออ คนที่เข้าไปฟัง คนที่ไปเข้าร่วมกับลัทธิหรือว่าไอองค์กร TheIcon เนี่ย เป็นคนที่หัวอ่อนมากจริงๆนะ เพราะว่าคนหลายๆคนที่เขามองออกแต่ทีแรกมันก็ไม่ไหวอะว่าเข้าไปได้ยังไงตกเป็นเหยื่อได้อย่างไร อันนี้ก็คงจะเป็นหน้าที่ของเพื่อนๆที่ได้รับฟังคลิปนี้ก็แล้วกัน ว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อกรณีของคลิปของบอสพอลรวมถึงทางการหลบหนีของคุณพลอยอัยดาว่าคุณสงสารหรือว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ